ามเดินตอนที่แล้วที่เราวิ่งหนีเพื่อนและนี่ก็คือ อี พี สอง ไป ตอนนี้เราต้องวิ่งหนีสัตว์ประหลาดแล้วล่ะแต่ตอนนี้เพื่อนเราไม่อยู่เพื่อนเราอยู่อีกโลกคู่ขนาน เจอ โลกคู่ขนานอ่ะ โอ้ยฉันจะกระโดด บุตบุต บุตบะ ก็เดี๋ยวทุกคนเลย ไม่นะอันนี้เพียวตามฉันมาแล้ว ตายเลยตายเลยตายเลย เออ ไม่ฉันจะเป็นคนยิวค่ะ เอ๊ะจะจะแกล้งแก ปาฏิหาริย์มีจริง มีคนมาช่วยฉันแล้วปาฏิหาริย์ อ๋อขอบคุณนะที่ช่วยฉันอ้าวเลยเลยสัตว์ เย้ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ นายอย่าทิ้งฉันนะขอร้องละ แล้วกระโดดได้ด้วยเหรอขนาดเวแล้วไม่เวกับเพื่อนคนนั้นที่ไม่เวแล้วเพราะฉันหนักเกินไป เธอต้องพาแกไปส่งโรงพยาบาลแล้วล่ะ อ้าช่วยกูด้วยอ่า เพื่อนเมื่อไหร่เจจะถึงโรงพยาบาลเนี่ยว่าตายก่อนแน่เลย อย่าไล่แป๊บเดียวเออ ไหนว่าโรงพยาบาลที่ตื่นพูด อ่าไม่นะมันจะไปหาเพื่อนเราเฮ้ยเพื่อนชุบเลยเฮ้ยไอ้คนทรยศ เราจะไปต่อสุดๆแล้วกาป่าอ้อยไว้อะ โอ้ย เออ ขอบคุณนะที่ช่วยชีวิตฉันไว้อะ เอ้ย อีกคนเมื่อกี้มันจรยุทธ์มันทิ้งฉันไว้ เย้ว่าเราคือผู้ชนะ โอ้อยู่ที่ไหนเนี่ยเราต้องหลบหนีเพื่อเรา อ๋อเราต้องวิ่งหนีไปแล้วล่ะเพื่อนเราก็ เพื่อนเรามันอยู่ในโลก Toilet Tower Defense ว้าเราจะตายแล้วเฮ้ย ว้า คุณตา โอ้มีคนตายตรงนี้ด้วย เย้จิจิก้าโอเค โอ้ตึงไปรักษาใครเนี่ยเออวางกำแพงไว้ ไอ้นั่นเออ มีใครเข้ามาได้แล้ว เฮ้ยระวังด้วย เกียร์จะวิ่งหนีก่อนละนั่นไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วล่ะ เฮ้ยไอ้นักบอลอันดับหนึ่งของโลกมันก็มีด้วยเหรอ ตัดคลิปไปเลยแล้วกันนะฉันเข้ามาแล้วเหรอเนี่ยเมื่อกี้น่ะ เพื่อนฉันเข้ามาแล้ว เยอะโอ้ที่พูดว่าทำ กิจกรรมสำเร็จไหม โอ้เราสุขคนดีแล้วสินะ อ่า เออฉันตายแล้วล่ะ ฉันจะพิมพ์สิ อ่าตอนนี้เราก็ต้องหาที่หลบภัยนะ ว้ายตังเราครบแล้วก็ต้อง อุ้ยโนเกีย ไม่มีใครเรียกกับฉันเลยยี่ได้ผู้มี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสวัสดีเพื่อนฉันสวัสดี แล้วย้ายเข้ามาอะไรตรงนี้ล่ะ โอ้ Skibidi Toilet อี พี ที่หกสิบแปด part หนึ่งมาแล้ว เอ้ยนี่มันที่ไหนนี่เดี๋ยวก็มีวิเคราะห์ Skibidi Toilet อี พี ที่แปดสิบ อี พี ที่หกสิบแปดมาแล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเล่นตาที่เสร็จแล้วก็ไปวิเคราะห์ Skibidi Toilet ใน อี พี หกสิบแปด อ้ามันมากันแล้ว ไอ้ ไปวันนี้เมื่อไหร่นะเป็นอะไรกันบ้างไหมเนี่ย โอ้ วันเรากำลังวิ่งหนีเราไอ้พวกคนดังอะ เฮ้ยมีมีมีผู้หญิงเฮ้ยน่าจะเป็นผู้หญิงการเข้าป่าอ้อยไปต่อสุดๆเลย เอ้ยอย่าพูดมากตาเราไม่ได้ต่อสุดเออมีผู้หญิงตายด้วย จับเขาไปจับเขาไปเข้าป่าอ้อย เราต้องไปละ อ่าโอ้ยเราต้องวิ่งหนีเราวันนี้แล้ว ประตู ประตูก็เปิดไม่ได้ เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไร ทำไมมันวิ่งเร็วอ่ะ นี่มันมี Skibidi Toilet อยู่ในนี้ด้วยแฮะ <laughs> อ้าย ไปนะวิ่งหนีแล้วไอ้ยิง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 มันมาแล้ว กลัวอะไรเลยนะเพื่อน ไอ้ยิงยิงยิงนี่ก็ตามไปตามดิฉันต้องล่อเอาไว้ อะ กูตายเถอะ ซีดี รอ จะพูดได้ไหม เอ้ย เดี๋ยวเราก็จะไปทำคลิปวิเคราะห์อีวิลจะเป็นนะวันนี้ขอลาไปก่อนต้องเกี่ยวตามวิเคราะห์อีวิลจะเป็น